ไม่ติดนะคะ ขึ้นหนึ่งขีดค่ะ อยู่ในเอ่ย
น้ำตาไหลสองข้างเลย
ติดปะเร็ว
แต่อันนี้ปิดแล้วค่อยเปิด
ฉันรอเธออยู่เนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกับช่อง Aroonvadee sy นะคะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะ ก่อนที่จะเตรียมตัวเปิดชั้นเรียนนะคะ เปิดภาคเรียนในที่สองใช่ไหมคะ พวกเรานะคะทางโรงเรียนนะคะ ก็ได้มีการทำการ test นะคะ test ก็คือวันนี้เราใช้โควิด สิบเก้า Antigen Test Self Test Kit นะคะ ก็คือเอ่อ ATK ใช่ไหมคะ ก็คือโดยการใช้ก้านเก็บสารคัดหลั่งต่างๆนะคะ ในโพรงจมูกใช่ไหมคะ อ่านี่นี่ค่ะ วันนี้เราได้ตัวนี้นำขึ้นมานะคะ เป็นที่มีขั้นตอนต่างๆนะใช่คะใช่ไหมคะ ตัว test ตัวนี้ขึ้นกับอย.นะคะ เราสามารถหาซื้อได้นะคะ ในราคา สี่สิบ บาทนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นกล่องมีตัว test มีน้ำยา มีอันนี้นะให้นะคะ ขั้นตอนตามนี้ เพื่อนๆ พร้อมที่จะไปดูกันหรือยังคะว่าเราทดลองในการใช้ ATK test เองในการจมูก หนึ่งเป็นคนหนึ่งนะคะที่กลัวในการใช้แหย่จมูกตัวเองมากนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเรามาดูกันว่าจะสามารถทำได้แล้วผลออกมาเป็น negative หรือ positive ก็คือเป็นลบหรือเป็นบวกนะคะ เพื่อนๆพร้อมที่จะไปเจอหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ อุปกรณ์ เค ที เอ มีดังนี้นะคะ ค่ะ และอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีนะคะ ไม้แหย่จมูกนะคะ ที่เพื่อหาสารคัดหลั่งในจมูกนะคะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ เป็นจุกนะคะ จุกเพื่อจะปิดตัวใส่น้ำยานะคะ เมื่อเราแหย่แหย่ไม้เข้าไปในจมูกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นเทสนะคะ ก็คือซีลไว้อย่างดี เราจะต้องมาแกะออกเวลาเราจะหยดน้ำยาลงไปเพื่อทราบค่านะคะค่ะวันนี้สาธารณสุขนะคะ ก็ได้มาอบรมให้ความรู้นะคะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ในการ
หนูแนะนำหมวกอย่างเงี้ยค่ะท่านผอซื้อใน Shopee ได้ใบละสิบบาทนะคะหรือว่ามีราคาส่งตามร้านขายยาอุปกรณ์ทางการแพทย์เงี้ยก็จะถูกลงนะคะ
ตรวจ เอ่อ เคทีเอด้วยตนเองนะคะ เห็นไหมคะว่าบรรยากาศนะคะให้ความรู้กันมากมายเลยค่ะ
ส่วนชุดเนี้ยไม่เป็นไรเราประยุกต์ใช้ตอนโควิดระบาดเนี่ย
นะคะ แล้วก็ การอบรมแล้วก็เว้นระยะห่าง เอ่อ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ ก็ได้สาธิตวิธีการ
แล้วก็หลังจากที่ตัวไม้เนี่ยถูกกระบอกเข้าไป
ตรวจ เอ่อหาเชื้อโควิดด้วยตนเองหรือ
คะเราก็
ATK นะคะ สาธิตการขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะคะ เพื่อนๆไปดูบรรยากาศได้เลยค่ะ
แล้วก็เป่าข้างๆเขานะคะ แล้วก็รุ่นนี้คือใช้วนวนข้างละจมูกข้างซ้ายห้ารอบข้างขวาห้ารอบแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะเวลาอ้อลืมบอกไปค่ะก่อนที่เราจะแกะใช่ไหมมันจะมีมุมค่ะคุณครู เนี่ย มีมุม บุคลากรทางการแพทย์ก็ได้แต่ของครูไม่ต้องลึกขนาดนั้นเพราะว่าเราไปสอนเด็กเราจะทำให้เด็กอะค่ะ
การใช้ ตัวเทสนะคะเอ ทีเคนะคะเราสามารถ
ถ้าแหย่แล้วเดี๋ยวเด็กจะกลัวทำเป็นภาคประชาชนจะง่ายกว่า
แหย่เข้าไปได้ประมาณสองถึงสามเซนติเมตรไม่ต้องแหย่เข้าไปลึกถึงนิ้วนะคะ
นะคะแล้วก็ พอมีน้ำออกมาพอใส่เข้าไป
ค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆเสร็จแล้วเพื่อนๆพร้อมที่จะไปดูนะคะ เดี๋ยวออกไปพร้อมกันหนึ่งเลยนะคะ อืม ออกมาแล้วนะคะ ก่อนจะตรวจหาเชื้อโดยการใช้ ATK ทุกคนจะต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือล้างมือให้สะอาดนะคะ สำหรับพื้นที่ในการตรวจนะคะ แล้วจะต้องเป็นพื้นที่โล่งด้วยนะคะ ไม่อยู่ในห้องอับนะคะ จึงจะสามารถไม่ทำให้เชื้อแพร่เข้าไปได้นะคะ
ค่ะ คณะสาธารณสุขนะ
ก็จะสาธิตนะคะ การตรวจอย่างที่แท้จริงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราประชุมอบรมอยู่ในห้องนะคะ เราไม่สามารถทำได้ เพราะว่ามันเป็นห้องอับจะเกิดการแพร่เชื้อได้นะคะ จึงออกมาที่โล่ง โดยให้คุณครูนะคะ สาธิตนะคะ หาตัวแทนมาหนึ่งคนนะคะ อ่า อันนี้คุณครูเล็กนะคะ เป็นอาสาสมัครนะคะ ในการทำการตรวจหาเชื้อโควิดนะคะ โดยใช้ ATK หรือเราสามารถตรวจหาเชื้อได้ด้วยตนเองนะคะ
เหมือนที่ตรวจครรภ์ใกล้ๆเคียงกันนะคะ วางไว้ วางไว้ อ่ะ เอ่อมันจะมีตัวอักษรนะคะ เป็นตัว S นะคะ เราจะหยอดน้ำยาเข้าไปในนี้นะคะ สามถึงห้า หยดนะคะ แล้วก็มันจะมีตำแหน่งที่ตัว C กับตัว T สองสามสี่ห้า อ่า แล้วก็เข้าไปอีกข้างหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อ่า เสร็จแล้วออกมา อ่า มีน้ำมูกออกมานิดนึง ถือว่าถูกต้อง อ่า นะคะ แล้วก็แกะฝาตรงนี้ออกนะคะคุณครู เอาอันนี้ทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่อันนี้เข้าไปข้างใน ใส่เสร็จนะคะคุณครู พอใส่เสร็จนะคะ แล้วก็นี่ เอามือพันๆอย่างนี้นะคะ นี่ คนๆหมุนหมุนหมุนไว้นะคะ แล้วก็ลูดลูดตรงสำลีนะคะ ให้ไอ้น้ำมูกเราอะค่ะ ที่เราแหย่เข้าไปอะค่ะ หลุดออกมาใส่ในน้ำยา ไม่ไม่จำไม่ต้องเป็นต้องกี่นาทีนะคะ ก็เอาที่เราคิดว่า ขี้มูกมันลงลงมาละ <laughs> ประมาณนั้นเอาพูดง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณครูก็เอาอันนี้ทิ้งถุงแดง ถ้าไม่มีถุงแดงทิ้งถุงดำแล้วเขียนว่าชุดตรวจ ATK นะคะ อ่ะมีวันทิ้งเสร็จ จากนั้นจุกตัวนี้นะคะ มันเป็นเกลียวค่ะ มันทำมาสำหรับใส่นะคะ นี่คุณครูก็ คุณครูหมุนเกลียวนะคะ ใส่เกลียวเสร็จปุ๊บเรียบร้อย มันจะมีเกลียวข้างบนสำหรับหยดนะคะ เราก็ต้องหมุนเกลียวออกออกอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาหยดตรงตัว S นะคะ อ่า หยดไปเลย หยดสามสิบห้าหยดนะคะ ใส่สามห้าหยดนะคะ อ่า จากนั้นคุณครูคุณครูอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ ใส่จุกไว้ม้วนก่อนไว้ระหว่างข้างๆบางทีบางคนมันไม่ขึ้น ถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ยเราก็ต้องหยดใหม่
ค่ะเมื่อดูการสาธิตแล้ว ตอนนี้คุณครูก็เริ่มทำการทดสอบเองนะคะ อ่าคุณครูแต่ละท่านนะคะ ก็ทำการทดสอบนะคะ หาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยตนเองนะคะ หรือใช้เครื่องมือชุด เอ ที เค นะคะ
คุณแม่ทำยัง ทำแล้วค่ะ แกะอันนี้ก่อน
อ่ะ เร็ว ฉันรอเธออยู่เนี่ย
ตาแตกเนี่ยโอ้ยแม่ ถ้าน้ำตาไม่แตกนี่ไม่ถูกวิธีนะ เอาแกะอันนี้ไม่ได้ มันแกะยากมาก แกะยากโอ้ย ไข่เราก็ทำ เอาปากกัด เป็นปากกัดแกะไม่ออก
น้ำลาย น้ำลาย
ไม่โดน ไม่โดน
อ่ะทีละคน
เยอะไหมอ่ะพี่มาร์คพอยัง
แย่ยัง
เจ็บเจ็บนี่หรอ
<laughs>
เราแค่ว่า ไปแล้วก็ปิดฝาค่ะ ตัว เอส ใช่ไหม
ครูมัดทำยัง คุณลิมาทำยัง โอ้
ยศขึ้นก่อนยศนะลูก
เรียบร้อยไหมคะ รอเวลาก่อน
แต่เธอนี่จางของพี่เลย
เขาบอกให้ถ่ายคู่กับบัตรประชาชน
นั่งรอหน่อยขอดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ รอดนะคะ
รอดนะคะ
ค่ะ
ได้ยังคะ ขอดูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะถ่ายหน่อยนะคะ
ขอดูขอดูขอดูตัวนั้นหน่อยค่ะ ตัวเทสหน่อยค่ะ
หยิบได้ใช่ไหมคะ
หยิบได้เลยค่ะ อ่าไม่เอาบัตรประชาชนเอาออกก่อนค่ะ
อันนี้นะคะ
ขอดูเฉยๆค่ะ ค่ะ ครูบิวขอดูซิ
บิวบิวถ่ายยัง
ยัง รอผล ยังไงเอ่ย
น้ำตาไหลสองข้างเลย
ติดปะ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ไม่ท้องเหรอ
ไม่ติด
ไหนขอดูดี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  ไม่ท้องนะคะ
ท้องค่ะ
ไม่ท้องนะคะ ไม่ติดโควิดนะคะ ป้องกันค่ะ เดี๋ยวไป คราวนี้ก็มาถึงตาตัวเองบ้างนะคะ อันดับแรกค่ะ ก็แกะเอาไม้ ที่แหย่ในปลายจมูกนะคะ เงยหน้าขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ หมุนนะคะ แหย่เข้าไปสัก สองถึงสาม เซนติเมตร แล้วก็หมุนสักห้าครั้งนะคะ อ่า แต่นี้แหย่นานนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนข้างค่ะ ให้มันชิดกับเพดานนะคะ หรือว่าเขา เอ่อ คุณหมอบอกว่าถ้ามีสารคัดหลั่งก็คือน้ำมูกออกมาได้ยิ่งดีเลยนะคะ เมื่อ เมื่อแหย่เข้าไปแล้วนะคะ ก็นำมาแกะใส่ในน้ำยานะคะ อ่า เอาไม้ตัวนั้นเก็บใส่น้ำยานะคะ แล้วก็ คนๆหน่อยนะคะ เพื่อให้สารคัดหลั่งมันโดนน้ำยานะคะ เพื่อให้เกิดปฏิกิริยา นะคะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วไม้ที่เราจุ่มไปในน้ำยานะคะ ก็เก็บใส่ลงไปในห่อให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ แล้วก็นำจุกนะคะ ฝาจุกมาหมุนค่ะ อ่า แอบมีเขย่าเขย่านิดนึงนะคะ แล้วก็แกะตัวเทสที่อยู่ในซองออกมานะคะ อ่า แล้วมันจะขึ้นเป็นนะคะ ด้านบนนะคะของตัวซองนะคะ ก็จะเป็นตัว C แล้วก็ตัว T แล้วก็ตัว S เราก็หยอดลงไปที่ตัว S นะคะ อ่าค่ะ ตัว S ค่ะ ก็ไม่ความแน่ใจก็เลยถามเพื่อนก่อนนะคะว่าหยอดตรงไหนนะคะ
เอากี่หยอดอ่ะ
อ่า มารอดูผลนะคะ สิบห้า นาทีนะคะ ก็ขึ้นนะคะ ตั้งใจมากค่ะตอนนี้นะคะ ใจจดใจจ่อแล้วค่ะ สรุปว่าไม่ติดค่ะ ขึ้นเป็นตัว C ขีดเดียวนะคะ นี่นะคะ ไม่ติดนะคะ ขึ้นหนึ่งขีดค่ะ อยู่ในภาวะเสี่ยงไหมเดินทางด้วย คุณแม่ เมื่อเสร็จแล้วก็เก็บภาพถ่ายเป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ ในการทำการทดสอบด้วยตนเองนะคะ การตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ โดยใช้เครื่องมือ ATK นะคะ ค่ะ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Aroonvadee sy ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ